ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บ show
อย่าลืมกด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ไอจากที่ว่าเขาสวยอยู่แล้วเขาดูเด็กอยู่แล้วดูเด็กขึ้นดูเป๊ะขึ้นอีกไม่ว่าจะอยู่ในลุคไหนนะยิ่งอยู่ในลุคทอมนะโอ้โหบอกเลยเท่มากอันนี้ผ่านไปกี่ปีกี่ปียังดูดีมาก
ตอนเนี้ย ตอนนี้คนอยากให้เป็นทอมหมดเลยนะ
ใช่ ใช่วันนั้นทุกคนในงานยายก้าว
วัน
นี่ถ้าวันเนี้ย
ผู้จัดการใหม่ดาวิกาอยู่ๆอยากให้เจนนี่เป็น
บอกว่า
ใช่นี่ถ้าวันนี้ไม่
สามี
Aura Rich เราต้องใส่วิกนะคะ ดิฉันใส่สูทเดินเข้ามาแล้วนะ
ไม่ตอนแรกก็คือ
จริงๆ
แต่ถ้าอย่างนั้น
ตอนแรก
ขอต้อนรับได้ไหม
พี่นี่ พี่พุทธก็พี่พุทธเถอะนะ
พี่พุทธก็พี่พุทธเถอะจริงจริงจริง
อ่ะ
ลองให้นางใส่สูทแล้วอยู่ในลุคแบบ
จริง
เดี๋
นั้นนะโอ้
โอ้โห
ยวจบเบรกนี้แล้วพี่เจนไปเปลี่ยนเป็น
โห
ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยน
ลุคบอยๆอะไรอย่างงี้มาได้ไหม
ทำผมโอ้โห
ทันไหมเนี่ย
เพราะว่าวันนี้พอรู้ว่าพี่เจนมาก็คิดว่าโหจะได้เจอพี่เจนในเวอร์ชั่นที่ไม่เคยเจอนะ
นี่ เนี่ย
ใช่แต่ถามจริงๆว่าอะไรที่ทำให้เจนรู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลาออกสื่อแล้วเจนจะมีความมั่นใจ
หัวใจของเจน คือเจนรู้สึกว่าคนเรามันไม่ใช่ลุคภายนอกแล้วอะพี่หนิง มันคือพลังงานจากข้างในของเราอะค่ะ ที่เรารู้สึกว่าเราจะสื่อออกมายังไงให้คนดูรู้สึกไปกับเรา
อือหือ
มันคือสิ่งที่เรามีความมั่นใจจากข้างในมากกว่า เจนก็ไม่ใช่คนที่โอ้โหแบบ perfect แบบหน้าสมมาตรหรือว่า
ไม่ ไม่แต่ไอ้ที่บอกว่าข้างในเนี่ยหนิงเชื่อว่าทุกคนต่างคนก็ต้องต่างทำแต่เคล็ดลับแล้วตัวช่วยหรือสิ่งที่มันทำให้เจนนี่เป็นคนที่ดูดีในทุกๆมิติ
เจนต้องบอกก่อนเลยว่า เจนจะเดี๋ยวจะบอกว่าโฆษณาก็ไม่ได้โฆษณา
อ่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะเจนต้องบอกเจนโตมากับ Aura Rich ตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
เพราะว่า เจนอาจจะบอกกับคุณยุ้ยตลอดเวลาเจนเป็นคนที่ชอบคุยกับลูกค้าที่เขามาจ้างเรา
อ่า อ่า
เพราะเจนรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เจนใช้และเจนเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเจนต้อง into กับเขามาก
อือหือ
อืม
คือไม่ว่าจะเรื่องของ packaging ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างอะ
อืม
อือฮึ
เราต้องรู้ว่าวิธีการผลิตแล้วใส่อะไรเข้าไปบ้าง
อ่าฮะ
แล้วขอมีส่วนร่วม
ครับ
อ่า
เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องใช้เขาทุกวัน
อ่า
ทุกคนแบบเฮ้ยพี่เจนแบบดูแลผิวตัวเองอะไรยังไง
อือหือ
คือนี่เลยค่ะ Aura Rich คือเขาไม่ใช่แป้งที่แบบเป็นแป้งธรรมดาทั่วไปนะ
อือฮึ
อืม
เขามีส่วนผสมที่เป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นทำให้หน้าเราแบบเนี่ยเงาวาวฉ่ำคือเขาแบบมีครีมบำรุง มีสารสกัดที่เป็นที่บำรุงหน้าเราอยู่ในแป้งตลับนี้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเจนต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นตัวช่วยหลักของเจนล้วนๆเลยค่ะ
ซึ่ง คือจริงๆเนี่ย Aura Rich เนี่ยเขาดังมาเป็น10ปีแล้วนะแล้วปีเนี่ยเป็นปีที่เขาฉลองครบรอบ10 ปีด้วยดังนั้นมันต้องมีอะไรใหม่ๆแปลว่าในตัวแป้งเนี่ยที่ว่าของเดิมดีแล้วมันต้องอัปเกรดแล้วใส่อะไรใหม่ๆลงไปไหมอะ
ใช่ 10 ปี ใช่ใช่
เพราะถ้าเป็นเจนนี่เนี่ยมันเดิมเหมือนเดิมไม่ได้นะ
มากกว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะอันเนี้ยเจนคุยอันใหม่เนี่ยเจนคุยก่อนบวชค่ะว่าเฮ้ยพี่ยุ้ยเจนว่าตลับมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
ไม่ได้นะ อ่า
จากที่
ค่ะ
ฮะ
มันดีอยู่แล้วมันต้องดีกว่าเดิม
อ่า
สารสกัดที่ดีอยู่แล้วก็ต้องใส่เพิ่มเข้าไปอีกเพื่อที่ว่าน่าจะได้มันจะได้แบบดูดียิ่ง
ครับ
อ่า
ขึ้น แล้วมันจะได้ทนได้ 16 ชั่วโมง
อ่า ต้อนรับคุณยุ้ยเลยดีกว่าต้อนรับคุณยุ้ยเลยดีกว่าค่ะพี่ยุ้ยสวัสดี้ค่ะ
เย สวัสดีค่ะ
พี่ยุ้ยสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับพี่ยุ้ยเลย
เชิญครับพี่ยุ้ยครับ
คุณยุ้ยนะคะสุทธประภานะคะจันทรักษ์ประภาพรนะคะ
เย้
CEO แบรนด์ Aura Rich ค่ะ
ครับ
สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ
คือต้องบอกว่า Welcome back นะครับ Aura Rich กลับสู่คุยแซ่บshow
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งด้วยแล้ว
ค่ะ
Aura Rich คือตั้งอยู่ข้างๆผมตลอดแล้วผมก็จะเห็นว่าเฮ้ยโฉมใหม่แป้ง Aura Rich ของพี่ยุ้ยอ่ะมันดูหรูแล้วก็มันดูแพงขึ้น
ค่ะ ใช่
เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
คือต้องบอกว่านะคะ ปีนี้เป็นปีที่แบบว่า มีการเปลี่ยนแปลงของออริสไปเลยค่ะ เพราะว่าเรามีการที่เจนนี่พูดเมื่อกี้นะเรามีการปรับเปลี่ยน packaging ด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเราอยู่คู่กับผู้หญิงไทยมาก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 10 ค่ะ
อืม
นะคะเรามีการปรับเปลี่ยน packaging ให้ดูแบบหรูหราแล้วก็ทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
เท่านั้นไม่พอนะคะ คือเรามีการพัฒนาทั้งสูตร แล้วก็สารสกัดต่างๆ ที่แบบดีขึ้นกว่าเดิมมากมาย
ครับ
ค่ะ
เลยค่ะ แล้วก็
ครับ
ทางเทคโนโลยีใหม่ๆด้วย
อือฮึ
ว่าอยากให้คนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แบบพอได้ลองใช้แล้วรู้สึกแบบว่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
แต่จริงๆจุดเด่นของ Aura Rich อีกอันหนึ่งที่เราก็ไม่อยากให้เปลี่ยนนะอันนั้นยังอยู่ไหมที่บอกว่ามันจะทนน้ำและทนเหงื่อได้แบบหน้าไม่หยาหน้าไม่เยิ้มอันนั้นห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดนะ
อันนั้นไม่เปลี่ยนแน่นอนแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะพี่หนิงใช่
ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นอย่างนี้ดีกว่าขอทดสอบได้ป่ะสำหรับสูตรใหม่เพราะสูตรเก่าบอกเลยนะว่าแป้ง
ได้ ได้เลย
Aura Rich นะถ้าใส่ลงไปในน้ำอ่ะ
อืม
เขาจะไม่แบบ ละลายเขาจะแบบว่าเกาะตัวกันเป็นแบบ
ใช่
ผิวน้ำอยู่บนแป้งอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทำให้แบบหน้าเราเนี่ยคงทนทั้งวันเลย
ก็คือ มากกว่า 16 ชั่วโมง
ใช่
อ่ะ
เพราะจริงๆแล้วจะบอกว่าแป้ง
ใช่ค่ะ
Aura Rich เนี่ยเหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทยมากพี่หนิง
อ่ะค่ะ
อากาศร้อนฝนตกบ่อยเดี๋ยวก็อากาศเปลี่ยนตลอดเวลาซึ่งอันเนี้ย
อ่ะ
อะไรเปลี่ยนก็ตาม Aura Rich ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ
เออ
แน่นอน เราทดสอบกันน้ำไหมคะ
มี ไหม
มา
อ่ะมาเลยนี่ขอให้ทุก
มีค่ะมี
นี่
คนดูนะ
อ่า
เอาง่ายๆเลยนะคะ
อันนี้นะ
คอนเซปต์ที่ทุกคนชื่นชอบนะกันน้ำกันเหงื่อเหมือนเดิมนี่ทับพี่เจนทำให้ดูสดๆเลยนะครับ
ให้ ใช่นี่เลยกันน้ำ ฟึ้ง น้ำออกจากแป้งน้ำออกจากแป้ง
ทำอะไรไม่ได้ ซึ่งปกติถ้าเป็นแป้งพับที่แบบไม่ได้แบบกันน้ำกันเหงื่อคือจุ่มไปปุ๊บมัน
ค่ะ
มันจะล่อนออก
จะล่อนมันจะเละเลย
ใช
ใช่
่
นะครับ
และ
แต่อันนี้จะให้สังเกตดีๆเขาก็จะคือเป็นน้ำอ่ะเป็นหยดๆอยู่เรียกว่าทั้งกันน้ำ
นี่ เอาแบบง่ายๆเลยนะอ่ะเนี่ยขูด
กันเหงื่อคุมมันใช่ไหมอ่ะ
นี่ขูดให้ดูเลยนะ
นี่จะเห็นว่าแป้งเนี่ยไม่ลงไปในน้ำเลยค่ะ
เออจริงพี่
แป้งก็คือเนี่ยต่อให้ชงยังไงนะ
คน คน
คน
คน
เด็กฝรั่งเด็กฝรั่ง
คน เด็กฝรั่งเด็กฝรั่งอย่างนี้เด็กฝรั่ง
อ่ะต่อให้คนยังไงนะคะ
คน
แป้งก็อยู่บนน้ำค่ะเขาก็ไม่ลงมานะ นี่เห็นไหม
จริงด้วยอ่ะคุณผู้ชมผมทึ่งมากเลยพี่ยุ้ย นี่ลองดูนะถ้าเกิดว่ามันอยู่บนหน้าเราอะถ้าสมมติว่าเราใช้ Aura Rich ไปแล้วถ้าเรามีเหงื่อเรามีน้ำ
เขาจะ
ไม่ซึม
ไม่แต่อย่างนี้นะข้อดีคืออะไรรู้ป่ะหนิงรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ซึมเลย
ทำให้ผิวเราได้หายใจแล้วมันจะไม่อุดตันตามรูขุมขน
ใช่ ใช่คนอาจจะคิดว่าอุ๊ยแป้งเกาะติดอย่างนี้นานแล้วจะทำให้หน้าเราเป็นสิวเป็นผดเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เลยค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเราเนี่ยใส่สารบำรุงอยู่ในแป้งเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
และหน้าเจนอ่ะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะใช้อะไรหรือว่าใส่ส่วนประกอบอะไรเนี่ยเราต้องคิดมาแล้วค่ะ
ครับและนอกจากนั้นก็คือในแป้ง Aura Rich ในโฉมใหม่เนี่ยพี่ยุ้ยเรื่องของแป้งที่มันกันแดดที่มันแบบเพิ่มปริมาณเข้าไปด้วยใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือจาก
ครับ
โฉมเก่านะรุ่นเดิมก็คือกันแดด 35 ก็คือรุ่นใหม่คือ 50 เท
50
50 โอ้
่า PA 4บวก
พี่ยุ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ยุ้ยก็อยู่ตรงนี้เจนนี่ก็อยู่ตรงนี้โปรกับการ comeback คุยแซ่บ show ต้องปังมากๆอย่างนี้ราคาแพงขึ้นไหมคะ
ไม่เลยค่ะ ราคาเท่าเดิมแล้วก็วันนี้เจนนี่จะมีแบบว่ากระเป๋า
น่ารักมาก
กระเป๋าให้ด้วยเพราะว่าเราออกตลับใหม่แล้ว
มาให้ด้วย
เรามีกระเป๋าแถมให้ด้วยค่ะ
น่ารักมากอะราคาโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
1 แถม 1 นะคะ
คุ้มมากค่ะ
ปกติเนี่ย ราคาก็คือ 1 แถม 1 589 บาท ปกติ
ค่ะ
1,180 บาทนะคะ
ค่ะ
หรือนะคะ
หรือ
3 แถม 2 นะคะ ราคาก็คือ 1,000 บาทค่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะ
จากปกตินะคะ 2,950 ค่ะ ก็คือตกตลับละ 200 บาท
โอ้โห
ส่งฟรีด้วยนะคะ ส่งฟรี
ส่งฟรีด้วย
และนี่ได้กระเป๋าด้วยค่ะ 1 ชิ้นนะคะ แต่ต้องบอกว่ากระเป๋าเนี่ยต้องรีบนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ
ครับ
ค่ะ
สนใจนะทุกคนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะที่ LINE แอดนะคะ
ค่ะ
ออร่าไทยแลนด์
Aura Thailand นะคะหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยบอกเลยสแกน QR Code เร็วมากหรือจะโทรศัพท์นะคะเบอร์063นะคะ497 9119นะคะหรือว่าตัวแทนจำหน่ายก็มีทั่วประเทศเลย
9 ค่ะไม่เจนจะบอกว่ายังไงคนเราก็ต้องใช้แป้งเนี่ย3เฉดสี
โอ้
1 2 3 อย่างเจนนี่เนี่ยเจนนี่ใช้ 3 เลย เจนนี่ใช้ 2 เนี่ยทั่วหน้า 1 คือไฮไลท์
ทั่วหน้า
3 คือ shading ค่ะ ถามว่าทำไมต้องทำโปรนี้ เพราะว่าเวลาคนที่ซื้อไป
ค่ะ
1 เบอร์แล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องกลับมาซื้อ 2 ซื้อ 3 อีก
ครับ
เราก็เลยคิดแล้วว่าโปรนี้ยังไงสาวๆก็ต้องใช้ซื้อทีเดียวคุ้มเลย
เท่ากับโปรนี้เราเลือกสีได้
ใช่ค่ะเลือกสีได้หมด
เท่ากับโปรนี้คุณผู้ชมสามารถบอกได้เลยว่าจะเอา1เอา2เอา3ถ้าเจนนี่ใช้สีอะไรเจนนี่จะใช้เบอร์2เป็นรองพื้นก่อนเลย
ค่ะ เป็นทั่วหน้าเลยใช่
ครับ
นะคะแล้วก็เอาที่สีขาวเบอร์1เนี่ยมาทำไฮไลท์แล้วก็สี
ค่ะ ไฮไลท์ และ3ก็คือ contour
contour นะคะอ่ะย้ำโปรอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
ครับ
โปรนะคะก็คือ1แถม1นะคะจากปกติ 1,180 นะคะตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
589 บาทค่ะแล้วก็3แถม2นั่นก็คือ5ตลับจากปกติเนี่ย
ค่ะ
2,950 นะคะเหลือเพียง 1,000 บาท
1,000 บาท
1,000 บาทนี่คือได้5ตลับเลยนะคะแถมยังแถมนี้ด้วยค่ะ
ครับ
Aura Rich เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะส่งฟรีด้วยค่ะ
นี่กระเป๋าสวยมาก
โอ้โห หนิงบอกเลยนะทุกคนหนิงขอย้ำเลยนะแล้วเชียร์บอกว่าให้ซื้อโปรเนี่ย3แถม 2เพราะมันเท่ากับ5ตลับ
อืม ใช่
แถมกระเป๋าตลับหนึ่งเท่ากับ200 บาทเท่านั้นแล้วสามารถเลือกสีได้เลยเรามีให้2โปรนะคะ1แถม1
yes
589หรือ3แถม 2 1,000 บาทแถมกระเป๋า
แถม2
ครับอันนี้ผู้ชายก็ใช้ได้ไหมพี่ยุ้ย
นะคะ
ใช้ได
ใช้ได้ค่ะใช้ได
้ ใช้ได้ค่ะ
้เด็กๆก็ใช้ได้ด้วยค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วซื้อผมว่า3แถม2เหมือนที่พี่หนิงบอกนี่คือคุ้มมากนะ
คุ้มมาก
คุ้ม
แล้วกระเป๋าคือมีจำนวนจำกัดด้วยใช่ไหมพี่เจน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับโอเค
รีบสั่งเข้ามาเลยนะคะตอนนี้ส่งฟรีด้วยค่ะ
อ่ะโปรแรงมากๆคุณผู้ชมค่ะขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะเราจะมี2โปร1แถม1นะคะราคา589 บาทหรือ3แถม2บวกกระเป๋าเท่ากับ6ชิ้นในราคา 1,000 บาทนะคะ LINE add นะคะ Aura Thailand นะคะหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือเบอร์โทรศัพท์ 0634979119 ค่ะ
9ค่ะ
ปังมากเลยนะครับทั้ง1แถม1และ3แถม2 นะ3แถม2นี่ได้กระเป๋าด้วยนะครับกระเป๋าน่ารักมากนะฮะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงไหมเนี่ย
พี่ยุ้ยของมีใช่ไหมฮะ
ของมีหรือเปล่าพี่ยุ้ย
ของมีส่งใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
มีนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นย้ำโปรกันอีกสักทีหนึ่งนะครับสำหรับคุยแซ่บโชว์นะฮะใครสะดวกโปรไหนจัดโปรนั้นเลยนะครับมี1แถม1นะครับปกตินี่คือราคาเต็ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,180 บาทแต่ว่าวันนี้ในคุยแซ่บ2ตลับเอาไป
ค่ะ โอ้
589นะครับ หรือใครแบบอยากซื้อคละได้ครบทุกเฉดสีเอาไปฝากเพื่อนฝากแฟนด้วยนะครับ3แถม2จะคุ้มมากนะฮะปกติ3แถม2ได้5ตลับเนี่ยจะคือราคาเกือบ
ค่ะ ค่ะ
3,000
ใช
ค่ะ
แต่วัน่นี้พี่ยุ้ยพี่เจนมาทั้งทีเอาไปเลย3แถม2 พันเดียว
เย
แล้วได้กระเป๋าสวยๆแบบนี้ไปอีก1ใบด้วยมีจำนวนจำกัดนะครับ
้
ส่งฟรีทุกออเดอร์
ส่งฟรีด้วยนะคะเย้ อ่ะคุณผู้ชมย้ำเลยนะรีบเลยนะก่อนของจะหมดนะเพราะเจนบอกแล้วว่ากระเป๋ามีจำนวนจำกัดนะ Line @Aura Thailand หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือโทรศัพท์ 0634979119 นะคะ Line @Aura Thailand ย้ำเลยนะรีบติดต่อกันตอนนี้บอกว่าหลังบ้านเนี่ยแชทไม่ทันรอนิดนึงเขากำลังตอบอยู่นะไม่ต้องใจร้อน
อืม
อยากใช้ Aura Rich
โอ้ย
แล้วก็ไปเตะฟุตบอลนะฮะ
โอ้โห
โอ้
มันจะเป็นยังไงพี่ยุ้ย
มันก็จะไม่ร่อนออกมาหน้าก็จะหล่อตลอดเวลาค่ะ
หน้าผมจะไม่อยากเลยนะ
ใช่ค่ะ
3 แถม 2 จัดให้ดีเจพุทธ1เซตฮะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ยุ้ยนะคะขอบคุณสำหรับโปรโมชั่นดีๆ
ขอบคุณครับพี่ยุ้ยครับ
ดูรายการคุยแซ่บ Show จบแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ